สวัสดีครับพี่น้อง ผมมีเรื่องฟักทองนะครับ มาแนะนำ ว่าบ้านผมนี่ปลูกฟักทองเป็นอาชีพมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษครับ ครับ ฟักทองที่ดีนะครับ ที่อร่อยมันนะครับ เนื้อเหนียวนุ่มและเปลือกไม่แข็งนะครับ ทานอร่อยประกอบอาหารได้ อร่อย ก็คือหนึ่งนะผิวจะต้องนวลนะเห็นไหม ผิวนวล สอง จะต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำเรียกผิวคางคกนะครับ สามขั้วนะครับดูขั้วมันจะต้องไม่แห้ง ไม่แห้งจนเกินไปจะต้องสดนะครับค่อนข้างสดใหม่ อ่านะครับ เพราะถ้าฟักทองผิวไอ้ขั้วแห้งๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึงฟักทองที่เขาเก็บมานานแล้ว หรือหรือว่าเป็น เป็นฟักทองที่เถาตายหรือต้นตายครับแล้วเก็บไปขาย อ่าข้อที่สี่ ครับในการเลือกฟักทองก็คือ สีเนี่ยมันจะต้อง ไม่ไม่แดงแก่จนเกินไปนะครับ ฟักทองแบบนี้สีแบบนี้ผิวมันจะค่อนข้าง จะอ่อนนะครับ เรากินฟักทองเรากินทั้งเปลือกนะครับ ถ้าฟักทองที่ สีแดงๆเนี่ย มันจะเป็นฟักทองที่แก่เกินไปแล้วผิวมันจะแข็ง นะครับฟักทองผิวแข็งๆเนี่ยมัน มันสู้ฟักทองที่ผิวนึ่งแล้วมันเหนียวนุ่ม ทั้งเนื้อทั้งเปลือกไม่ได้นะครับเพราะเรากินทั้งเปลือกฟักทองนะครับ ฟักทองลูกนี้หนัก สิบเอ็ดกิโลครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุตนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่เก็บติดต่อกันมา เก็บปลูก ทำพันธุ์ติดต่อกันมานานนะครับ ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ